พี่ศิลปักนี่แกเดินเอียงเข้ามาเอาทุบหน้าท้องโอ้ยเอาหวดการคออีกทีอะไรเนี่ยโอ้โหซ้ำโอ้ยเข้ามาอีกทีหนึ่งสองเอากาซ้ำอีกทีโอ้ยอะไรเนี่ยเซลปักโอ้โหทำอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โห มาแล้วก็จับกันทำไม นี่คือรายการมวยที่ประเทศกัมพูชาครับนักชกชาวไทยครับพยัคฆ์ดำมภูวนานายพลคนขอนแก่นครับพบกับนักชกกัมพูชาครับที่โอนสัญชาติมาไม่รู้สัญชาติอะไรนะครับโอนมาเนี่ยมนูเซลปักครับโอ้ชกกันเมื่อวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับนี่ครับโอ้มาดูครับว่าจะเดือดขนาดไหนเนี่ยเห็นตัวอย่างไปแล้วครับ เนี่ยเข้ามาหวดแข้งขวาพยัคฆ์ดำแข้งซ้ายอีกทีโอ้ยมีศอกมีหมัดเออชกกันในใช้ท้ายหมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้หมดเลยเดินกดคอเข้ามาจิ้มหน้าท้องอีกทีหวดก้านคอซ้ำไปโอ้โห มาพี่เซลปักอะไรเนี่ยโอ้โห มาแบบนี้ก็มีโอ้ยทำได้ยังไงครับแล้วกรรมการนับทำไมครับเนี่ย โอ้ยโดนซ้ำครับแต่กรรมการนับคืออะไรครับเนี่ยคืออะไรเอาถามอีกไหวไหมเอามันก็ต้องไหวสิโอ้งานนี้มา แล้วเตะข้างหลังศีรษะด้วยครับ โอ้โหนับด้วยครับแล้วคือยังไงครับเนี่ยคือยังไง โอ้ พยัคฆ์ดำมภูวนานายพลคนขอนแก่นครับ โอ้แล้วดูอะไรครับกรรมการ น่าจะปรึกษากันครับหรือจะดู วี เอ อาร์ หรือเปล่าหรือยังไงครับ โอ้นี่คือนักมวยอ้าว ดูครับแกทำท่าทำทางครับ คือคือยังไงครับรูปศีรษะตัวเองครับคนเตะเนี่ย อ้าวยังไงครับเอาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาเอาใส่กันต่อสิมาสิมาสิหวดแข้งซ้ายไปเอาหมัดหนึ่งสองเอาเข้ามาพยัคฆ์ดำจับได้โอ้ยดูแรงแกโอ้ยเยอะจริงๆครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาสับศอกอีกทีสับศอกอีกสิเอาเอาสับศอกแล้วทำไมไปกุมตรงนั้น กุมปราทำไมครับ โอ้ยเซลาปักครับพี่มนูเซลาปักครับ ไม่รู้ว่าโอนสัญชาติมาจากประเทศอะไรนะครับเนี่ยโอ้แต่แน่ๆคือไม่น่าจะต้นกำเนิด มาจากประเทศกัมพูชาแน่นอนครับ ทำให้ลูกครึ่งก็ต้องโอนสัญชาติมาครับดูครับอุ้ยเมื่อกี้โดนศอกนะทำไมไปจับตรงนั้นครับดูครับแข้งซ้ายครับ นี่ครับสับศอกขวา แล้วแกก็ยังไงครับหรือมันมี ตรงไหนครับเนี่ยดูครับสับศอก นี่ครับแข้งซ้าย สับศอกอีกทีครับโอ้ จับ แม่ไม่ลงครับลูกนี้ หูโอ้ยจังหวะนี้ครับโอ้โหมันทะแยงเข้าไปครับดูอีกทีครับภาพจากนี่ครับ โอ้ยไปเฉียวกระจับครับ นี่ครับหวดแข้งซ้ายไปครับพยัคฆ์ดำมภูวนานายพลคนขอนแก่นหวดแข้งซ้ายไปอีกทีเอาดิแม่ตัวเองเตะซ้ำเขาครับ ครับโอ้ เอ้า กรรมการก็คงจะให้ จัด เพาะให้เข้าที่นะครับ เอาเดินเข้าไปครับพี่มานูเซลปักไปดูแกเอียงตัวเข้ามาเอาดันอีกแล้วทิ้งแล้วทุบเอากระทำโอ้โห มันอะไรเนี่ยมันอะไรโอ้ ย โอ้ยพี่เซลปักเอาโอ้แล้วก็บอกว่าเอาคุณมาเตะกระจับฉันก่อนคือมันแก้ได้ด้วยเหรอเรื่องแบบนี้ก็คือโอ้โหเขาเตะพลาดไปโดนกระจับแล้วตัวเองมากระเขาซ้ำเนี่ยมันคือยังไงครับเซลปัก โอ้แล้วกรรมการคือมีใบเตือนใบเหลืองใบแดงอะไรไหมครับเนี่ยนี่ครับสับศอกขวานี่แกดันทิ้งครับทุบดูครับทุบแล้วก็โอ้ยดู บาทาง โอ้ยบาทาลงไปที่หลังเลยครับนี่ครับทุบ นี่ครับโอ้โหแล้ว วี เอ อาร์ แกนี่ก็ รีให้ชมดีเหลือเกินครับ เอาดูกรรมการบอกว่าใจเย็นๆเซลปักใส่กันต่อเอ้าไม่มีใบเหลืองไม่มีเตือนไม่มีหักคะแนนอะไรเอาเข้ามาทุบเอาดูเกมมาส่งมวยแบบไหนนี่หวดแข้งขวาไปพยัคฆ์ดำมาหวดแข้งขวาอีกทีเอาสิให้รู้จักมวยไทยสับศอกขวาไปเข้ามาหวดแข้งขวาหนึ่งสองสามสี่อ้าวว่ายน้ำเข้ามาหวดแข้งซ้ายขึ้นไปโอ้ยโอ้ยเซลปักเซลปักเอาเอาไงจิ้มซ้ายเออโดนซ้ายขึ้นมามาหวดแข้งขวามาโอ้ยดูแกพยักหน้าโอ้ยแกบึกบึนจริงๆถึกจริงๆคนนี้โอ้ย โอ้แล้วยังไงครับเนี่ยเอามาลุยกันต่อนี่ครับโอ้ยมวยมันก็ต้องเป็นมวยมีน้ำใจนักกีฬาสับศอกอุ้ยมีหน้าหงายเหมือนกันครับพยัคฆ์ดำเอาจับทิ้งลงไปครับอุ้ยถ้าจะไปปะทะแกตรงๆนี่โอ้ยคงไม่ไหวครับและแกสะบัดผมตลอดเอ้าโอ้มีมีเวลานอกหรือยังไงครับเนี่ยครับ อ้าวแต่งตัวครับ <laughs> อุ้ยแต่งตัว เอ้าเช็ด แตกหรือยังไงครับเอ้าเอาลุยกันต่อเออเข้ามากับหวดแมทหมัดขวาเข้าไปกับพยัคฆ์ดำไม่ดูแกเดินโยกเข้ามาครับนี่จะปักศอกโอ้โหดูแกเหวี่ยงทิ้งเลยครับโอ้นี่มันพลังกระชัดๆครับโอ้สุดยอดครับนี่ก็หวดแข้งขวาไปอุ้ยอุ้ยมาเข้ามาโอ้แม่หมดยกที่หนึ่งครับดูครับอุ้ยหมัดขวาลำตัวครับหวดโอ้ยนี่คือจังหวะแรกครับที่ซ้ำครับนี่ครับแล้วเตะโดนไหมนี่ครับอู้ท้ายทอยครับนี่กรรมการดันไว้ช่วยนิดหนึ่งครับเฉียวไปครับถ้าโดนเต็มนี่เรียบร้อยครับและจังหวะนี้ครับเข้ามาครับ อุ้ยสับศอกครับพยัคฆ์ดำโดนผลักทิ้งแล้วก็ทุบเข้าไปทืบเข้าไปอีกทีโอ้โห โอ้ยเอ้า มาดูกันต่อครับมวยไทยกับมวย kunkhmer มามาดูครับ เอามาเท้าเข้าศอกใช้ได้หมดโอ้ยขนาดเวียงทุบ ซ้ำยังได้เลยดูครับโอ้ไม่รู้กติกายังไงครับเนี่ยมาหวดแข้งขวาเจอแข้งขวาแข้งขวาพยัคฆ์ดำดิเข้ามาตัดลำตัวเซลาปักเอาอ๋อมาแบบนี้ว่ายน้ำเข้ามาแล้วว่ายน้ำเข้ามาแล้วว่ายน้ำเข้ามาแล้วเจอพยัคฆ์อู้พยัคฆ์ดำโอ้ยระวังหน่อยพยัคฆ์ดำพยัคฆ์ดำอู้อย่าไปแลกแกหวดแข้งขวาขึ้นไปเอาสิเอาสิเอาสิเดินเข้ามาอุ้ยมีหน้าหงายเหมือนกันพยัคฆ์ดำอุ้ยอุ้ยระวังด้วยพยัคฆ์ดำหวดแข้งขวาไปเอาเตะสาดยาวๆไปไม่ต้องเข้าไปอ้าวแกฟ้องทำไมฟ้องทำไมกรรมการไม่ยุติโอ้โหแล้วเรื่องแตกนี่ยุติเกมได้ด้วยล่ะอาแกบอกว่าเอาหัวโขกดูครับโอ้ยแกแกทำดูแกทำแกทำ โอ้ยพี่เซลปักยังไงครับกรรมการต้องนับนี่อันนี้ถึงถูกเออนับแบบนี้ถูกต้องครับโอ้ แกบอกว่า คู่ต่อสู้หัวโขกไอ้โขกจังหวะไหนครับมีภาพช้าให้ดูหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูครับ โอ้แต่งตัวให้ครับแต่งตัว แม่อ้าวเชฟต้องสู้ครับเซลปักต้องสู้หน่อยอ่ะอ่าชกในบ้านตัวเองมาเดินเข้าไปครับเซลปักอ๋อดูการมวยทรงมวยครับแม่ถือว่ายืนดีครับใช้ได้ครับเหนือตัวบึกบึนหวดแข้งขวาไปดิแข้งซ้ายวืดไปครับพยัคฆ์ดำอ่าพยัคฆ์ดำหมอภูวนาในพลคนขอนแก่นหวดแข้งขวามาเซลปักโดนจิ้มซ้ายเอาสิเอาสิโอ้พยักหน้าท้าทายเดินเข้ามาเซลปักเซลปักหวดแข้งขวาดิพยัคฆ์ดำโอ้หนึ่งสองมีหมัดมาอ่าเซลปักโอ้พยัคฆ์ดำเดินเข้าไปหวดแข้งซ้ายอีกทีเอาสิโอ้ยโอ้ยเข้ามากดลงมากดลงมาเอาหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาอีกทีเออเจอหมัดพยัคฆ์ดำเอาเอาเอาเช็ดโอ้ยเข้าตาครับน้ำแดงเข้าตาโอ้ยแล้วก็ยุติเกมบ่อยจริงๆครับคือแบบโอ้ยพักเบรกบ่อยจริงๆครับเวลานอกเนี่ยโอ้โห แม่น้ำแดงเข้าตาก็ ก็ก็พักเบรกได้ด้วยครับเอาแล้วแกใส่หัวยังไงครับเนี่ยยังไงโอ้เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้วหรือยังไงครับเนี่ยแน่ช่วยแปลให้หน่อยครับอ่านปากให้หน่อย นี่ครับแพทย์สนามมาดูอาการเองเลยครับดูสิว่าไหวไหมไหวไหมแพทย์สนามกระซิบกับกรรมการเลยอ้าวเอายังไงยังไงท่านี้คือ ขอเวลานอกหรือยังโอ้ยุติครับยุติยุติเลยครับโอ้ ถ้าจะยุติก็โบก bye bye แค่นั้นเองครับแม่ทำท่าเหมือนขอเวลานอกครับเอา โอ้แล้วขอไปขอโทษขอโพยครับพยัคฆ์ดำน้ำใจนักกีฬาครับนี่คือการกีฬาครับก็กอดกันอ่าดีกันไว้ครับ เอ่อเพื่อนบ้านกันครับรักกันเข้าไว้ครับ นี่ครับโอ้แกก็น่ารักนะก้มกราบครับ เอ่อพี่ศิลปักอะเรื่องมัดมวยก็ว่ากันไปครับ น้ำใจนักกีฬาครับบนเวทีข้างล่างเวทีก็ ถือว่าเป็นเพื่อน <laughs> ดูท่าทางแกแกล้อเลียนครับพยัคฆ์ดำโอ้พยัคฆ์ดำในมอพยัคฆ์ดำมภูวนาในพลคนขอนแก่นครับ นี่ครับกำชัยชนะไปได้ครับ